สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้คุณอยู่กับรายการ Wisdom Wave Podcast วันนี้ครับผมมีหนังสือที่จะมารีวิวให้คุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับเป็นหนังสือวรรณกรรมที่สร้างความอบอุ่นให้กับผู้อ่านหลายคนทั่วโลกนะครับหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าร้านไม่สะดวกซื้อของคุณทกโกผู้เขียนนะครับคิมโฮยอนผู้แปลคุณมินตาอินทารัตน์ครับจากสำนักพิมพ์ Piccolo นะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือวรรณกรรมนะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่า Always ในแขวงชองพาประเทศเกาหลีนะครับเป็นหนังสือที่ให้ข้อคิดดีนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือว่าหมดไฟได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ให้ความรู้สึกดีๆให้ความรู้สึกอบอุ่นแก่ผู้อ่านนะครับจากคุณทกโกที่เดินเรื่องเป็นชายเร่ร่อนในหนังสือเล่มนี้นะครับโดยเนื้อเรื่องนะครับก็คือคุณนายยอมนะครับเป็นเจ้าของร้าน Always ได้ทำกระเป๋าสตางค์หายแล้วคุณทกโกนะครับที่เป็นชายเร่ร่อนในตอนแรกนะครับก็เก็บได้ก็นัดรับกันนะครับที่สถานีโซลจนเกิดเรื่องเกิดราวจนคุณคุณนายยอมนะครับได้พาคุณทกโกไปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Always นะครับคุณนายยอมต่อมาเราก็ได้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของร้านนะครับคุณนายยอมบอกว่าสามารถให้คุณทกโกมากินอาหารที่ร้านเขาได้ตลอดเวลาตอบแทนที่เขาช่วยเหลือในการเก็บกระเป๋าสตางค์และรักษาไว้ให้เขานะครับต่อมาก็เกิดเรื่องราวที่พนักงานของคุณนายยอมในกะดึกนะครับเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในช่วงกะดึกมาขอลาออกนะครับทำให้เขาได้ขาดพนักงานในช่วงกะดึกไปจึงทำให้คุณนายยอมต้องเข้าไปทำงานในกะดึกแทนแล้วก็ได้พบเจอเรื่องราวกับการทะเลาะวิวาทกับวัยรุ่นอันธพาลวัยรุ่นเกเรครับจนคุณทกโกได้มาช่วยไว้ทันเวลาจึงทำให้คุณนายยอมได้ชักชวนคุณทกโกมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อเขาในกะกลางคืนนะครับซึ่งแรกๆคุณทกโกก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้แต่คุณนายยอมก็บอกว่าเขาสามารถทำได้เพียงแค่ต้องการการเรียนรู้ในกระบวนการการทำงานในร้านสะดวกซื้อสักระยะเวลาหนึ่งครับเรื่องราวก็เริ่มต้นตั้งแต่นั้นตั้งแต่ที่คุณทกโกเข้ามาทำงานในร้านสะดวกซื้อครับก็มีเรื่องมากมายที่คุณทกโกสร้างความประทับใจให้กับผู้คนในชุมชนแถบนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาใจใส่ของคุณทกโกกับลูกค้าแต่ละคนทั้งลูกค้าผู้สูงอายุที่คุณทกโกแนะนำโปรโมชั่นอาหารต่างๆโปรโมชั่นสินค้าที่ลดราคาต่างๆให้จนลูกค้าก็มาใช้บริการที่ร้านมากขึ้นนะครับเพราะว่าชื่นชอบในตัวคุณทกโกแม้กระทั่งพนักงานที่ทำงานร้านเดียวกันในกะเช้านะครับที่ชื่อว่าโฮซอนซุกซึ่งคุณโฮซอนซุกเองก็มีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับที่บ้านนะครับเกี่ยวกับสามีตัวเองเกี่ยวกับลูกชายที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับจนเรื่อง ราวก็ดำเนินไปเรื่อยๆ ซึ่งคุณซอนซุกก็เริ่มแรกก็ไม่ได้ชอบคุณทกโกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารู้พื้นฐานพื้นหลังของคุณทกโกว่าเป็นชายเร่ร่อนชายไร้บ้านนะครับ เขาจึงไม่ค่อยเป็นมิตรกับคุณทกโกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมีระยะห่างกันพอสมควรระหว่างโฮซอนซุกกับคุณทกโกนะครับ จนเวลาผ่านไปคุณทกโกก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นนะครับ คุณโฮซอนซุกนี่เป็นคนที่ทำงานต่อจากคุณทกโกนะครับ เพราะว่ามาทำงานกะเช้าก็สังเกตคุณทกโกนะครับว่าพอถึงเวลาเลิกงานแล้ว คุณทกโกก็ไม่ได้กลับบ้านในทันทีเหมือนพนักงานคนอื่นๆนะครับ คุณทกโกพยายามจะเดินจัดของในร้านจัดของในเชลฟ์นะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาไม้กวาดไปกวาดหน้าร้านไปเช็ดกระจกให้เรียบร้อย ทุกอย่างในร้านเรียบร้อย คุณทกโกถึงจะเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ ซึ่งทำให้คุณโฮซอนซุกก็รู้สึกว่าคุณทกโกนี่มีประโยชน์กว่าที่คิดนะครับ จนอยู่มาวันหนึ่งนะครับ คุณโฮซอนซุกที่มีเรื่องราวในใจ มีเรื่องราวจากที่บ้านจากลูกชายอยู่แล้วที่ไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับ เมื่อถึงเวลาทำงาน กระทั่งที่เรื่องที่บ้านสะสมมาเรื่อยๆอยู่ในใจนะครับ มันก็ถึงเวลาที่ต้องปะทุออกมา คุณโฮซอนซุกแอบไปร้องไห้คนเดียวอยู่หลังร้านนะครับ ซึ่งตอนนั้นคุณทอกโกก็ยังไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็ได้พบเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ได้มีการปลอบใจกันนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ให้คำแนะนำต่างๆนะครับ จนคุณโฮซอนซุกสามารถเอาคำแนะนำของคุณทอกโกไปปฏิบัติกับลูกชาย แล้วก็ได้เข้าใจกับลูกชายมากขึ้นนะครับทำให้เกิดความประทับใจมากขึ้น หลังๆมาคุณโฮซอนซุกก็รู้สึกดีกับคุณทกโกมากขึ้นนะครับ และต่อมาหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของลูกค้าเองนะครับ ที่เป็นลูกค้าประจำที่ชอบมานั่งดื่มเหล้าคนเดียว ดื่มโซจูคนเดียวหน้าร้านของร้านสะดวกซื้อออเวในยามค่ำคืนหลังเลิกงาน ซึ่งชายคนนี้ชื่อว่าคยองมันนะครับ เขามีเรื่องราวในใจที่หนักอึ้งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่เขาดูไม่ค่อยได้รับความเชื่อใจจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานเท่าไหร่ มิหนำซ้ำกลับมาที่บ้านยังต้องพบเจอเรื่องหนักใจจากลูกสาวสองคนแล้วก็ภรรยานะครับ เรื่องหนักใจในที่นี้ก็คือลูกสาวของเขาโตขึ้นทุกวันนะครับ และกำลังจะเข้ามัธยมต้นในปีหน้า ซึ่งหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายของเขาก็จะเพิ่มขึ้น ในที่นี้ลูกสาวของเขาเป็นลูกสาวแฝดนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะคูณสองไปด้วย ทำให้เขาที่ทำงานที่โดนแช่แข็งเรื่องเงินเดือนไม่เพิ่มเงินเดือน และก็ไม่ได้โบนัสในปีนี้เนื่องจากวิกฤตการณ์โรคระบาดนะครับ ทำให้ยิ่งมีความหนักใจมากขึ้น เขาเป็นทุกข์ใจอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งไม่กล้าบอกที่บ้าน ภรรยาของเขาก็ต้องออกไปหางานพิเศษทำนะครับ เพื่อช่วยเขา ทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าเขาเป็นเสาหลักของบ้าน แต่ยังช่วยอะไรที่บ้านไม่ได้มากนะครับ ที่ที่เดียวที่จะมีความสุขของเขาก็คือโต๊ะหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่เขาชอบมานั่งดื่มสุราแล้วก็กินรามยอนคนเดียวนะครับ เป็นที่ที่เขาล็อกอินออกจากความทุกข์ใจได้ เป็นที่ที่เขามีอิสรภาพมากที่สุดในช่วงเลิกงานนะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งพนักงานของร้านสะดวกซื้อในกะดึกของร้านนี้ก็ได้เปลี่ยนจากคุณลุงคนเก่ามาเป็นคุณทกโกนะครับ ซึ่งคยองมันเริ่มแรกก็ไม่ค่อยได้ชอบคุณทกโกเท่าไหร่ ด้วยท่าทีที่คุณทกโกเป็นคนตัวใหญ่ และเป็นคนเฉื่อยชา เป็นคน ช้าๆนะครับทำให้รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อยู่มาวันนึงครับระหว่างที่เขากำลังดื่มโซจูอยู่คุณทกโกก็ได้มานั่งที่ฝั่งตรงข้ามครับและก็แนะนำให้เขาเลิกเหล้าและหันมาดื่มชาใหม่ข้าวโพดแทนนะครับซึ่งทำให้เขาไม่ค่อยพอใจเขาจึงไม่กลับไปร้านนั้นอีกจนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งครับเขาก็ทนไม่ไหวก็ต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งซึ่งก็เหมือนเดิมครับคุณทกโกก็มานั่งด้วยเอาพัดลมที่ทำความร้อนมาเป่าให้นะครับเพราะว่าตอนนั้นอากาศหนาวมากซึ่งคุณทกโกก็ชวนคุยไปเรื่อยๆว่าเขาทำงานอะไรทำยังไงนะครับคยองมันก็คุยด้วยนะครับแล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาให้เขาให้คุณทกโกได้ฟังนะครับเมื่อคุณทกโกได้ฟังคุณก็คุณทกโกก็พูดอีกครั้งหนึ่งครับว่าดื่มชาข้าวโพดไหมครับแทนเหล้าดีกว่ามันช่วยได้ครับสีมันเหมือนกันถ้าคุณดื่มแล้วคุณจะลืมเรื่องเหล้าไปเลยซึ่งคุณคยองมันก็ไม่เชื่อเหมือนเดิมครับก็ขอตัวกลับก่อนแล้วก็คิดในใจครับว่าจะไม่กลับมาร้านนี้อีกเพราะว่าคุณทกโกเหมือนสอนเขานะครับเหมือนสอนคยองมันทำให้คุณคยองมันรู้สึกอายครับก็เลยกลับบ้านและปฏิญาณว่าจะไม่มากินเหล้าร้านนี้อีกแต่เผอิญว่าร้านอื่นก็ไม่มีร้านที่ตั้งเก้าอี้ไว้หน้าร้านให้เหมือนร้าน Always ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะครับทำให้เขาไม่ได้กินเหล้าอีกเลยหลังจากนั้นเขาก็เลยเลิกงานเสร็จก็มุ่งตรงกลับบ้านเลยนะครับซึ่งภรรยาและลูกสาวเขาเห็นเขากลับบ้านไวโดยไม่มีกินเหล้าก็รู้สึกดีใจแล้วลูกสาวของเขาก็บอกว่าสนับสนุนให้พ่อเลิกเหล้าอย่างถาวรนะครับเขาก็รู้สึกได้แรงสนับสนุนจากครอบครัวอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะลองเลิกเหล้าดูจากนั้นเขาก็กลับบ้านเร็วนะครับก็กลับมาทานอาหารกับครอบครัวกลับมาดูทีวีกับลูกสั่งไก่ทอดมากินกับลูกซึ่งเขาไม่เคยได้รู้สึกเช่นนี้มาก่อนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับวันเวลาก็ผ่านไปครับเขาก็เลยเดินทางกลับบ้านเผอิญว่าเขาเลือกเส้นทางที่ต้องเดินผ่านร้านสะดวกซื้อที่คุณโทโกอยู่นะครับเขาก็เอะใจก็เลยลองหันไปดูที่เก้าอี้ตัวเดิมที่เขาเคยนั่งดื่มนะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากดื่มเหล้าอีกแล้วแต่เผอิญว่าเขาเห็นขวดชาไหมข้าวโพดที่คุณโทโกเคยชวนให้เขาดื่มนะครับเขาก็เอะใจเลยเบี่ยงฝีเท้าเดินเข้าไปหยิบขวดชาขึ้นมาดูพางเดินเข้าไปในร้านนะครับก็เห็นคุณทกโกกำลังจัดของอยู่นะครับเมื่อคุณทกโกเห็นเขาก็เลยทักทายด้วยคำที่อบอุ่นนะครับคือไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสบายดีไหมครับเขาพางยิ้มตอบรับคำตอบของคุณทกโกพร้อมกับเดินไปหยิบขวดชาไหมข้าวโพดที่คุณทกโกเคยแนะนำให้ดื่มมานะครับก่อนจะเดินมาที่เคาน์เตอร์เพื่อคิดเงินเขาถามคุณทกโกว่าขวดชาไหมข้าวโพดนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณทกโกตอบว่าฟรีครับผมให้ดื่มดื่มวันละสองขวดครับจะช่วยให้เลิกเหล้าได้มันทดแทนเหล้าได้ครับแล้วคุณจะไม่คิดถึงเหล้าอีกคยองมันก็ตกใจครับกับคำตอบพังพร้อมก้มหัวขอบคุณครับแต่คุณโทโกกลับพูดต่อครับว่าเปลี่ยนเป็นช่วยซื้ออันนี้ได้ไหมครับพางชี้ไปที่หน้าเคาน์เตอร์คยองมันก็มองตามที่คุณโทโกชี้นะครับก็พบว่าเป็นช็อกโกแลตแท่งครับที่ติดป้ายราคาหนึ่งแถมหนึ่งครับคุณโทโกก็บอกว่าเมื่อวันก่อนนะครับมีเด็กสองคนที่สวยที่สุดในย่านแขวงชองพานะครับได้มาซื้อ ช็อกโกแลตอันนี้ไปนะครับเป็นขนมที่เธอชอบมากเลยนะครับทั้งคู่ซึ่งคุณทกโกก็ได้เล่าต่อว่าแต่เมื่อวานนะครับเด็กสองคนนี้มาแต่ไม่ได้ซื้อช็อกโกแลตอีกกลับเป็นซื้อนมช็อกโกแลตที่หนึ่งแถมหนึ่งแทนครับคุณทกโกก็เลยหลอกถามเด็กคนนี้ว่าทำไมถึงไม่กินช็อกโกแลตแล้วหรอปกติเห็นกินประจำเด็กสองคนนั้นก็ตอบคุณทกโกว่าตอนนี้มันไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งแล้วค่ะคุณทกโกก็เลยหลอกถามต่อนะครับว่าแต่มันราคาไม่กี่บาทเองทำไมไม่ขอให้แม่ซื้อให้ล่ะถ้าอยากกินคำตอบที่เด็กตอบมาคือแม่เคยบอกว่าพ่อขวาจะทำงานหาเงินมาได้มันลำบากมากๆเลยนะเวลาไปร้านสะดวกซื้อให้ซื้อของที่มันเป็นราคาหนึ่งแถมหนึ่งแทนซึ่งคำตอบที่คุณโทโกบอกให้คยองมันฟังนะครับมันทำให้เขาร้องไห้ออกมานะครับเขาไม่เคยคิดว่าลูกกับภรรยาจะคิดกับเขาแบบนี้นะครับซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีใจมากที่ภรรยากับลูกรู้สึกว่าเขาทำเพื่อครอบครัวนะครับซึ่งตัวเขาเองก็ดีใจนะครับแล้วก็รีบกลับบ้านไปทั้งหมดนี้ก็เป็นคำแนะนำของคุณทกโกนะครับในเรื่องที่แนะนำให้เขาเลิกเหล้าแนะนำให้เขาใส่ใจครอบครัวกลับบ้านให้เร็วไปทานข้าวกับครอบครัวนะครับจนเรื่องราวที่ลูกของเขามาที่ร้านสะดวกซื้อและคุณทกโกก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนทำให้กุนคยองมันรู้นะครับว่าควรทำอย่างไรควรดำเนินชีวิตอย่างไรถึงจะมีความสุขนะครับและในหนังสือเล่มนี้ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่คุณทกโกได้ให้คำแนะนำต่างๆกับคนที่เข้ามาในร้านและให้ความอบอุ่นกับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าผู้สูงอายุแถบนั้นนะครับที่จะคอยแนะนำโปรโมชั่นต่างๆให้เรื่องราวหนังสือยังมีอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้หยิบยกมาในที่นี้อยากให้คุณผู้ฟังได้ลองหามาอ่านนะครับมันเป็นหนังสือที่ฮิวใจเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องราวของคุณทกโกก็ยังไม่หมดนะครับซึ่งตอนท้ายๆนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะเฉลยนะครับว่าคุณทกโกเบื้องหลังเป็นอย่างไรก่อนที่เขาจะมาเป็นคนเร่ร่อนชายไร้บ้านนะครับเขาได้ทำอาชีพอะไรมีครอบครัวอย่างไรและการงานของเขาคืออะไรทำไมเขาถึงเลือกที่จะดื่มสุราแล้วเมาจนจำความหลังไม่ได้จำอดีตของตัวเองไม่ได้นะครับจนคุณทกโกต้องออกตามหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้ก็ให้ข้อคิดหลายอย่างนะครับอย่างเช่นคนเราสามารถเริ่มใหม่ได้ทุกครั้งนะครับเริ่มใหม่ได้ตลอดเวลาอย่างเช่นคุณทกโกขณะที่เขาเป็นชายเร่ร่อนไร้บ้านจนคิดว่าหมดอนาคตไปแล้วยังกลับมาตามหาอดีตตัวเองและกลับมาเป็นปกติได้นะครับและเรื่องราวมากมายของหนังสือเล่มนี้ที่ให้ข้อคิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจกันของครอบครัวนะครับการเอาใจใส่กันของครอบครัวหรือการเอาใจใส่ของคนรอบข้างเราสามารถให้คำแนะนำกับคนรอบข้างให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ได้ดีมากเลยครับอยากให้คุณผู้ฟังได้ลองมาหาหามาอ่านกันนะครับกับหนังสือที่มีชื่อว่าร้านไม่สะดวกซื้อของคุณทกโกนะครับ
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.